พ่อหนูอยากเป็นเขมิกา
ฉันเขม
แล้วมีชุดยัง
นี่ไงมีแล้วแม่ทำให้เลิศเลยล่ะ
เดี๋ยวจะแต่งหน้าไหม
เดี๋ยวหนูขอไปแต่งหน้าก่อนเดี๋ยวแปลงร่างเป็นเขมิกา
โอเค
จัดไป
นี่ครับวันนี้พี่ๆก็มาช่วยแต่งหน้าให้ด้วยครับวันนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยครับผมมาดูกันว่าแต่งเสร็จจะออกมาไงครับ น้องแก้มเปลี่ยนลุคเสร็จแล้วครับเปลี่ยนลุคเป็น
ลุคเป็น
เขมิกาเราก็จะไปหาโลถ่ายกันอยู่ข้างนอก ไปกันเราก็หาโลอยู่ครับตอนนี้คือหาโลแบบต้นไม้แบบธรรมชาติธรรมชาติครับตอนนี้ก็ขึ้นต้นไม้ครับเราต้องมีเสียงเพลงด้วย มาครับเทคที่หนึ่งครับในเรื่องคือเขมิกาจะขึ้นไปเอาแมวอะไรสักอย่างนี่แหละแต่น้องแก้มจะไปเอามะม่วง
เขมิกาจ้ะ
อันนี้เทคสองครับนะ เทคสองก็ยังไม่ได้ครับตอนนี้มารอดูเทคสามครับ
มากินมะม่วงเบากันค่ะ
ซีนสุดท้ายครับซีนที่เขมิกาจะพูดครับ
ฉัน เขมิกาจ้ะ
ไปดูต่อช่องน้องแก้มได้เลยครับ
ใครอยากเห็นพ่อเป็นพ่อกูเม้นมาเลย